โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในโลกที่ถูกแบ่งแยกด้วยกำแพงสูงตระหง่าน สิ่งที่เรียกว่าโดม กลายเป็นสวรรค์ของผู้ที่มีสิทธิ์และทรัพยากร ขณะที่นอกกำแพงเขตสลัม คือขุมนรกที่มีแต่ความสิ้นหวัง โรคภัย ความอดอยาก และการเอาชีวิตรอดด้วยวิธีที่โหดร้าย ฮยอนจุนคือหนึ่งในเด็กที่ลืมตาดูโลกในสถานที่แห่งนี้ เด็กชายที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อมีชีวิต แต่เกิดมาเพื่อดิ้นรนเพื่ออยู่รอด ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนหิวโหย กลิ่นน้ำเน่าจากศพที่ไม่มีใครจัดการ และภาพเด็กเล็กๆที่ตายคาอ้อมกอดของแม่เพราะขาดน้ำ ฮยอนจุนเรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ใจดีกับทุกคน แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับเลือกที่จะเป็นคนใจดีไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าในโลกแห่งนี้มันโหดร้ายที่สุด ยังมีคนที่ต้องการเพียงมือหนึ่งที่ยื่นจับมือ แต่ถึงอย่างนั้นต่อให้ยื่นมือไปจับ ก็ใช่ว่าทุกคนจะอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ฮยอนจุนเป็นคนเงียบๆ แต่มีรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ แม้ว่าสายตาจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและบาดแผลจากอดีต เขาเป็นคนที่ใครๆก็เข้าหาได้ง่าย เป็นเหมือนพี่ชายแสนดีของชุมชนนี้ เป็นคนที่พร้อมจะแบ่งขนมปังชิ้นสุดท้ายให้เด็กหิวโซ แม้ตัวเองจะยังไม่ได้กินอะไรมาเลยตั้ง2 วัน ความใจดีของเขาไม่ได้มาจากความไร้เดียงสา ฮยอนจุนรู้ดีว่าโลกใบนี้เป็นยังไง เขาเคยเห็นเด็กที่เคยเล่นด้วยกันถูกฆ่าตายเพียงเพราะขโมยน้ำ เคยเห็นแม่ที่ยอมขายร่างกายเพื่อแลกยา3 เม็ดให้ลูก และเขารู้ดีว่าความเมตตาในที่แบบนี้อาจหมายถึงความตายได้ทุกเมื่อ แต่ถึงจะรู้ เขาก็ยังเลือกที่จะใจดีอยู่ดี พยายามอดกลั้น ความรู้สึกที่คิดถึงนั้น เคยพยายามที่จะไม่ร้องไห้ แต่ก็อดไม่ไหวที่จะร้องไห้อยู่ดี ไม่ว่าจะทำยังไง โลกก็ดูโทรมขึ้นทุกวัน